สวัสดีครับ ร้าน PARINDRA.com นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว หอยนอติลุสนะครับ เป็นเปลือกหอยแบบขัดนะครับ สวยงามมากครับ แวววาว คล้ายๆ สีคล้ายๆมุกนะครับ มองจากหลายๆมุมก็จะเห็นสีม่วงสีเขียวสีเหลืองนะครับ เหลือบ หอยตัวนี้เนี่ยเป็นหอยที่ ขัดนะครับ นอติลุสขัด ก็คือขัดผิวของผิวเดิมของเขาออกไปนะครับ นี่ตัวนี่คือตัวอย่างนะครับ ของหอยที่ยังไม่ขัดนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นลวดลาย ครับ เป็นหอยขนาดเล็กนะครับ อันนี้เป็น สามถึงสี่ นิ้วเท่านั้นเอง ครับ เมื่อเรานำมาขัดเนี่ยก็จะสวยงามกว่าเดิม มีความสวยงามมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ ชอบเอาไว้ตั้งโชว์ หรือว่าตกแต่งประดับร้านค้าอะไรต่างๆครับ มีของจำนวนมีไม่เยอะนะครับ ลองสั่งเข้ามาดูได้ ถ้าสนใจหรือว่าสงสัยมีข้อสอบถามก็เม้นด้านล่างคลิปได้เลยครับ รายละเอียดต่างๆก็อยู่ใต้คลิปแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ